เย้ สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Counter-Strike GO ของแท้ด้วย ไม่งั้นแม่งเป็นภาษาไทยได้ไงวะ โอ้ กระตุกอีกแล้ว กระตุกอีกแล้ว ไม่เป็นไร ยังพอได้อยู่ เราต้องเล่นด่านนี้ครับ ด่านมาตรฐาน ช่วยตัวประกันซะด้วย บอท ปกติกูเล่นระดับง่ายตลอดเลยนะเนี่ย กูเล่นเก่งๆกูก็ตายดิ ปานกลางพอละ ผมไม่ใช่พวกชอบโชว์เทพอยู่แล้วนะครับ อ๋อ ถ้าทางตำรวจจะอยู่แถวๆปลายๆเลยเนี่ย และโจรอยู่แถวๆในโกดัง ช่างแม่ง เดี๋ยวก็เจอเอง มาดูกันดีกว่าว่าตำรวจอยู่ไหนกัน นะครับ ฮีชักช้า รู้สึกเริ่มเกมมาเป็นได้แค่ปืนพก ตัวประกันนี่เล่นตำรวจน่าจะได้เปรียบกว่า ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยช้า นี่ไงเจอตำรวจ ตำรวจอยู่นี่ เข้าได้สองทางนี่เอง ตัวประกันต้องช่วยสองที่ด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายๆซะแล้วครับ เอาล่ะ เราพร้อมแล้วก็เริ่มเกมกันเลย โอเค ไอ้สัตว์ไอ้แหลก แป๊บนึง ซื้ออาวุธก่อน ซื้ออะไรดีวะ ชุดกู้ระเบิดแม่งไม่จำเป็นเลย ไปแล้ว ปี ดูแมปไม่ทัน
I need help. Some help here.
เดี๋ยวก็ยังได้อยู่
Could use some help.
อีผิดทาง โอ้มัน fucking fast
That makes three.
ทำไมมันยิงกันตายเร็วยังวะ อีจานครับอีตัน
Two guys left.
นี่ headshot น็อกไปเลยมึง เฮ้ย อีกนัดนึง หัวแตก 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 เย้
We did it. Let's get out of here.
มา คราวนี้ซื้อวุธได้แล้ว เอาลูกซองไปเลย
Let's make the Bureau proud.
ลูกซองรัวไปเลยครับ คราวนี้แหละ
Sniper.
<laughs>
Grenade out.
Could use some help.
หลับกันเลยทีเดียวครับเจอการลูกซองเข้าไป โป้งโป้ง
Three guys left.
Fuck that shit Emil โอ้
Down to two.
เฮ้ย headshot ไปอีกลายเรียบร้อยครับ
One guy left.
เรานี่เก่งจริงเฮ้ยศัตรูต้องอยู่ที่นี่แน่นอนครับตาม sense เซนส์พลาดนะครับ ไปเร็วไปเร็วต้องคุ้มกันอีตานนะครับ
Escorting hostages.
เยี่ยมเพื่อนมึงเป็นคนดีมาก เปลี่ยนปืนพกสักหน่อยก็แล้วกัน
Let's go!
Dual Barrel นะครับ ปืนพกที่ดีที่สุดแล้วผมว่า ไปบุกแม่งบุกเป็นอยู่ด้านเดียวนั่นแหละ
Look out, sniper!
กูจะตายแล้ว
Got another one.
15บ้าไปแล้วไปเลยเพื่อนกูยังไม่อยากตายตอนนี้ เฮ้ยกูมาช่วย แล้ว
I'm bringing the hostages out.
เฮ้ยศัตรู เอาเพื่อนกู กำ
Where are they?
อยู่ไหนไม่รู้แต่ตอนนี้กูจะช่วยตัวประ กั
Hostages coming out.
น
Target spotted.
พาตัวประกันมาที่ปลอดภัยได้แล้ว
Good job, everyone.
อย่างน้อยตานี้กูก็ไม่ตายแล้ววะ
Grab your gear and let's go.
ไปไปไป เราเป็นตำรวจนะครับถือปืนลูกซองไล่ยิงโจรที่แม่งถืออากา ว่าจะบั๊มกันทั้งทีต้องมารอตรงนี้นะครับ รอเพื่อน sniper เลยโอ้ กูตายครับโอ้โห ไม่ต้องเก็บภาพนี้ไว้เลยครับอนาถโผโดนลูกซองยิงอัดตูด ควบคุมบอทครับโอ้โหนี่คือการยึดบอทแบบขั้นเทพ อือหือ ขนาดเล่นเป็นตัว
Two left.
อึดยัง ลึกซึ้งยังลึก ซึ้งยังลึกซึ้ง
Only one guy left.
ยังลึกซึ้งนะครับ
Escorting hostages.
กูสาเล่นให้อีแตน เฮ้ยเจอศัตรู เรียบร้อยครับ เป่าขี้แตก เอ ตายเลย
Break time's over, ladies.
MP7 นะ ครับปืนพก
Let's go.
Desert Eagle เยี่ยมจัดไป
Look out, sniper.
เราจะไม่รีบครับ ไม่รีบพองเด้ เฮ้ยแม่งยังไม่ตาย เอ๊เอ้าชักทำไมวะยิงแม่งไม่ตายเลย
Three. Only one left.
<laughs> ไอ้ควายเอ้ย Where is him?
Anyone else hear that?
อีหาไม่เจอ เรียบร้อยครับโอ้
Nice work.
อะไรวะเนี่ย เลินอะไรไม่รู้เรื่อง
Let's not lose a hostage.
Let's go let's go เว้เว้เว้ คราวนี้จะบุกทางใต้ดินนะครับ คราวนี้แหละพวกมึงต้องชงน ที่เห็นกูโผล่มาด้านหลัง
I'm pinned down!
I came down แม่งขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นได้แล้ว
Three guys left.
ขึ้นมาได้แล้วเว้ยแม่งน่าดีใจตรงไหนวะฮะ
Two guys left. Sniper! Sniper!
See all enemy Headshot โห ไม่ได้เป็นคนคิวมากที่สุดไม่เป็นไร คราวนี้เราจะถือ ไรเฟิลจู่โจมนะครับด้วยปืน
Come on, let's go!
M4A4 ครับโอ้โหแม่งปืนอะไรวะ M4A4 รู้จักแต่ M4A1 วะ รู้สึกจะเป็นปืนกลเบาแล้วเนี่ยไม่น่าใช่ปืนไรเฟิล ตัวเดียวแม่งลุมยิงกันขี้แตกเลย บุกบุกบุกเข้าไปเข้าไปเข้าไป
All clear.
เคลียร์บ้านกัน ดิ
We're clear.
ลุกลุกลุ ก
Sniper, sniper!
ช่วยตัวประกันแล้วเดี๋ยวคุ้มกันให้
Yes. Fine.
เร็ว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  ศึกพาตัวประกันมาวิ่งหาโจรด้วยเนี่ยนะ เฮ้ยระวังศัตรูนะเว้ยอันตราย
The hostage has been rescued.
เย้ ช่วยเหลือตัวประกัน เฮ้ยกูเจอศัตรูแล้วเว้ย เย้ ฆ่าบอทก่อนเกมจบ
This is it. We're going in.
มันมี15รอบนะครับถ้าเราชนะ8รอบแล้วก็คือวินแล้ว
Sniper. Grenade.
เราก็จะจบเกมแมตช์นี้กัน แม่งตายเลย เยโดเอซิโอพกปืน ไม่โดน
Down to two.
มาตามทางสายเดิมของเรา ไม่เจอนะครับ
I think I heard something. I'm bringing the hostages out.
เฮ้ยเกะกะจังวะ
Got another one. Hostage down. Cowboy up and let's go.
เย้
We did it.
กูชนะแล้วเว้ยไม่ต้องเริ่มแมตช์ถัดไปแล้วเลิกจบจบจบ